มีตัวอย่างไปศึกษาเพิ่มเติมตัวอย่างจากตำราอื่นหรือจากในชีตที่ครูเพิ่มเติมให้นะครับตัวอย่างแรกเลย ตัวอย่างที่หนึ่ง กำหนดให้ y เท่ากับ cos x จงหา dy อันนี้ตรงๆเลยครับตัวอย่างที่หนึ่งคือ ถามหา dy เหมือนกับสูตรข้างบนเลย นั่นก็คือ dy เท่ากับ f prime x dx หรือเขียนในหน้าตา dy by dx คูณกับ dx เอาล่ะวิธีทำ dy ก็คือ diff y by dx แล้วคูณด้วย dx อีก y ที่กำหนดให้ก็คือ cos x เพราะฉะนั้นเปลี่ยน y เป็น cos x dy ก็เท่ากับ diff cos x by dx แล้วอย่าลืมคูณด้วย dx ด้วยนะ ซึ่งอันนี้พวกเราสัปดาห์ที่แล้วเรียนแล้ว diff cos x โอ้ครูครูพิมพ์ผิดอีกนะครับอันนี้ diff cos x by dx เป็นอะไรครับ ลบ sin x นะครูพิมพ์ผิดจริงๆตรวจดูนะตรวจมากเลยแต่ มันไม่เห็น <laughs> เอาไม่เป็นไรแต่มันจะมาเห็นไอ้ตอนอย่างนี้แหละได้ลบ sin x แล้วอย่าลืมคูณด้วยอะไรนะ dx นี่ก็คือ <coughs> โทษนี่ก็เสร็จตัวอย่างที่หนึ่งแบบง่ายที่สุด ผ่านไหมครับตัวอย่างที่หนึ่ง โอเคไหมได้นะ นี่ไอ้ตัวอย่างที่หนึ่งยังไม่ได้มีอะไรเลยแค่